ไปด้วย
จริงเหรอครับเช่นอะ
อืม เมื่อวานหนูไปทำตัวไม่น่ารักมาด้วยค่ะ
ทำไมครับไปทำอะไรมาคะ
แบบแบบว่ารู้สึกผิด แต่ว่ามันทำไปแล้ว คือ คือว่า
คือว่า
ไม่รู้จะเริ่มต้นเล่ายังไงค่ะ
ไปทำกับใครมาคะ
เอ่อ ไป หนูโดนชวนให้ให้ไปกับ เอ่อ พี่แจ็คกับเอ่อน้องมิเกลอะค่ะ
พี่แจ็ค
พี่แจ็คใช่ พี่แจ็คเอ่อดูดูไว้ กับกับลูกของพี่มิเกล
อ่า อ่ะ อ่าไปทำอะไรกันมาคะ
แค่ว่าเขาชักชวนให้หนูขึ้นไปบนรถค่ะ
อ่ะฮะ
และแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ให้ไปให้ไปปั่นคนค่ะ
เหมือนว่าอะไรคะ
จริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง
เออ จะพูดยังไงเดี๋ยว
แอบแนบอิงนิรันดร์
ไป ไปปั่นคนแบบว่าเขาเป็นน่าจะเป็นแฟนกันอยู่อ่ะ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
แล้วพี่แจ็คก็บอกให้ก็ส่งบทให้หนูพูด
แอบแนบอิง
ว่าแบบว่า
นิรันดร์
เธอ เธอนอกใจเราเหรอ เขาเขาให้หนูพูดแบบนั้นหนูก็เลยพูดไปค่ะ แล้วก็บอกว่า เออเธอนอกใจเราอีกแล้วเหรอ เธอมีคนใหม่เหรอ เธอไม่คุยกับเราอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันไหมอ่ะ
เพลงนี้ด้วยฮะ
ใช่
สมัยที่เป็นหนุ่มๆครับผมเคยร้อง
หนู แล้วแล้วคนที่หนูไปปั่นอยู่แก๊งโอเวอร์
อ่ะเท่าไหร่นะพี่
หนูหนูหนูกลัวโดน
อ๋อ
เอ๊ะ
ไม่โดนหรอกค่ะเขาไม่ทำผู้หญิงหรอก
เอ๊ะถ้าใส่อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอลด้วย
โอ้หนูหนูคิดว่าถ้าหนูจะโดนหนูจะ
<laughs> พี่ชาลีเปลี่ยนใจไหมแบ่งไหมแบ่งไหมนี่
บินแอร์พอร์ตไปเลยค่ะหรือว่าหนูโดนเละแน่นอนเลย
นี่ ต้องอย่างนั้น
ใช่
เขาไม่ทำผู้หญิงหรอกค่ะ
พอได้ไหมครับเพลงที่ผมเลือกให้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โอเค
เทพเทพโอเคตรงนี้แหละ
ใจฟูเลยฮะโทษที
โอเค โอ๊ะหนูหนูไม่มีให้เคลียร์แล้วค่ะหนูกินอาหารอันนั้นไป
เอาเงียบเงียบทั้งบาร์เลยทีนี้เงียบทั้งบาร์เลย
สองจานหายเครียดเลยค่ะ
เงียบทั้งบาร์เลย
อ่ะ
ใช่
แต่พกมาด้วยใช่ไหม
อาหารไม่มีแล้ว อาหารไม่มีแล้ว
เรียกอะไรคะ
ไปซื้ออาหารกัน เอ่อหนึ่งสามสี่เจ็ดค่ะ หนึ่งสามสี่เจ็ดขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ทำไมที่นี่เขาร้องเพลงเพราะกันจัง
ใช่ฟังเพลงไหมสักเพลง
อุ๊
เดี๋ยว
โอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่สบายครับแค่รู้สึกคัดจมูกเฉยๆมา
โอ๊ย
นี้เลย
ฟังฟัง
มีผู้ชายคนหนึ่ง ยืนร้องเพลงลำพัง เจอเธอนั่งอยู่ตรงนี้ ที่ในบาร์ เธอชื่อว่าอะไร ไม่รู้ว่าทำไม อยากรู้จักและเข้าไปทักทาย เธอบอกกับผมว่าเธอนั้นชื่อมะลี สีผมเธอสีขาว
เอาเถอะเอาเถอะ
ยังไม่เมา เอาเบียร์มากินหน่อย มองไม่ค่อยจะชัดนั้นคุณหรือนางฟ้า มองอีกทีนี่มันคุณ
กลับมาแล้วงับแบบ
มาลีนี่หว่า มองตรงไหนมองเข้าไป ยังไง ก็เห็นเพียงแต่คุณ
เฮ้ยนี่แต่งจริงเหรอ
เพลงแต่งฮะมอบให้ด้วยฮะเล่นสดเลยเมื่อกี้ฮะ
โอ้เกินเกินเกิน
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เกินเกินครับเกิน
โอ้ยแต่ง
เพลงแต่งเพลงแต่งพี่พี่เอาเพลงแต่งมานะพี่ชาลีผมเอาป่ะเอาพี่ของพี่ป่ะ
เกินครับเกินครับเกินครับ
ยังไงยังไงยังไง
มาเพลงพี่ชาลีนะมา ตัวผมเคยเป็นหน้ากากควาย
เฮ้ย
ยิ้มสยายให้กับทุกคน ตัวผมก็เป็นแค่คนจนจน ชื่อแก๊ง ยังชื่อยาจกเลย
หัวหัวไว
ตัวผมนั้นชอบกินบะหมี่ แปดร้อยขายดีที่แปดริ้ว
กูไปละรัก เริ่มเริ่มไม่ดี
ผมนั้นยังไม่เคยมีใครสักคน เป็นแค่คนหนึ่งคนอยากให้เธอเข้ามา ชาลีชื่อนี้ผมตั้งเอง พ่อแม่ผมไม่ได้ตั้งให้หรอกนะ รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยดีที่วาจาเสียงนั้นนา
งานกูฟังฟังดีกูบอกแล้วมีเพลงฟัง
เสียงดีจนได้ที่หนึ่งเดอะแมสเลย
เฮ้ยทำไมหัวมันไวขนาดนี้วะ
พี่คนนี้เขาร้องเพลงเพราะจริง
ได้เหรอคนนี้ของจริงเลยเหรอ
เออตอนที่กูอยู่ซุ้มยาดองเนี่ยโคตรจัดคนเนี้ย
ซุ้ม
เป็นไงเป็นไงพี่ชาลีเป็นไงเพลง
ยาดองมีมียาดองปะ
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
แต่งบะหมี่แปดร้อยเป็นไง
เอ้ยพี่ครับโต๊ะสองขอมะขามหน่อยครับ
เพลงมะขามเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มายมด้วยครับ
มะขามแก้มยาดองครับ
อ่ะอ่ะตกลงอ๋อขอขอกับแก้มนะฮะ
แล้วรัฐเคยไปร้องซุ้มยาดองมาด้วยเหรอ
แก้มครับแก้มครับ เขาเคยร้อง
ไม่เคยจะเคยนะ
เคยร้องผมจำได้
พูดเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็พูดกับผมว่าเจอซุ้มยาดอง
มึงนี่มั่วยิ่เป่งนะ
เมาแล้วนัว พี อาร์ เล่เลยนักร้องคนนี้กูจำได้
โอ้โห
พี่ พี่อย่าลืมนะนี่เพลงหน้ากากควายบะหมี่แปดร้อยชื่อเพลงพี่
สาย สายล้วงเขาแบบ
ขอเพลงหน่อยครับขอเพลงหน่อยครับ
เอาเพลงอะไรฮะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ ผมชอบ Chaotic อ่ะผมร้อง Chaotic ได้ไหม
ไม่ใช่ครับผม ชื่อเพลงอะไรก็ได้ครับ
เคโอติก
นี่ผมชอบมากเลยอ่ะ
อินเดียนั่นเพลงอินเดียกูอยากฟังเพลงอินเดียว่ะ
บ่งบอก บ่ง บ่งบอกบ่งบอกอายุเหมือนกันนะเที่ยวเนี่ย
อะไรทิปนี้
เพลงอินเดียนะเพลงอินเดียนะ
ครับผม
เวเวนเดียเวนเดีย
ขอแบบเฟี้ยวๆเลย ขอแบบ เครื่องเทศฟุ้งอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
โอ้โห รัดไปรัดรัดจัดไป
เออครับพี่สาวกินเบียร์ปะครับ
ไอ้นี่ก็ได้ได้หมดเลยนะไม่มีเถียงไม่มีอะไรเลยนะ
ได้หมดได้หมดผมได้หมดได้หมด
รัด
เดี๋ยวผมซื้อเบียร์นั่งฟังพี่ชาย
เดี๋ยวขอเตรียมโพยแป๊บหนึ่งฮะด้านนอกแป๊บหนึ่งฮะ น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ของผมด้วยนะครับพี่ชาลีครับ
เพลงสุดท้ายมาประมาณสิบแปดเพลงนะ
เรื่อง
ประมาณสิบแปดรอบแล้วอะ
ไหนพี่ชายเพลงออกมา
เพลงอินเดียนะอินเดียนะ
ครับครับ
อินเดียเลยอันนี้อินเดียเลย เอานะเอานะ
หืม
ต้อง warm หน่อยอินเดียต้อง <coughs> warm หน่อย
หืมมีต่อนดูทรง
ต้องต้อง warm หน่อยต้อง warm หน่อย
เงือกมานี่อ่ะ อืม
ยังยังงงคอร์ดอยู่ฮะโทษที
ไอ้มึงชวนร้องเพลงสักเพลงดิ
แมว
วันติวดาเธอยังนา น้องบ้านไปได้ปรัง
เฮ้ย
สไตล์เพื่อนบ้านนี่หว่า
แรกอย่างคลัง
น่าใช่อินเดีย
ปัญชนัง มันเกยบ้านตะน้ำบา
ไม่อินเดียละ
ย
รู้ว่าหน้าเหมือนกัมกัมพูชา
ปรางโนชงาย
อืม
โนชงาย โนยพัทยา
เฮ้ย
I ought you hell
เฮ้ย เฮ้ย
I ought you hell เกิดโมมันคือละออกมามันซอยังคงกีน้องเดินน้องกีน้องพูดเรียปากีจีปากีทา มันแมนบงโอ้อยจุนอ้อยจุนทา where you come on โมปีนาบันไอสักกีไอออดติวดาเธออย่างนาน้องบ้านประไดปรังแทรกยังคลังมันชนังมันกุยมันตะน้ำบายปรังโนชงายโนชงายนูหาดทรายอีพัทยาเธอยังนาเธอยังนาหนึ่งบานจ้องออด I ought you hell จงฮอต I ought you hell
เฮ้ย
จงอ้อ I ought you hell จงฮอต I ought you hell
เพลง เฮียอะไรวะ
<laughs>
เพลงอะไรนะผมลืม
รัดเองมาไกลเหมือนกันนะ
เนี่ยจาก
เป็นไงพี่
จากจากคนนักร้องปะ
ผมเรียนมาเยอะพอดี
ผม
โอ้โห
ปลดปล่อย
ผมเอาแบบเฟี้ยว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 เพลงหนึ่งนะพี่ชาย
นี่
เป็นไงเนี่ยอันนี้ไม่เฟี้ยวเหรออินเดียนี่ไม่เฟี้ยวเหรอ
ตอนที่ร้องอยู่ซุ้มยาดองแล้วสาวๆหลงรักนะครับ
ตอนสมัยซุ้มยาดองเหรอโอ้ยสมัยซุ้มยาดองนี่ผมร้องเพลงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
จะให้กูไปให้ได้ใช่ไหม <laughs> ให้ผมไปได้เลยเหรอ สมัยนั้นอ่ะ
เขาร้องเพราะเนาะ
ยาดองเขาเล่นแต่เพลงเพื่อชีวิต
ใช่เพราะสุด
ใช่เหรอ
เป็นทำอะไรเนี่ย
ๆมันจะไม่จบแคปครับซอ เสร็จ quest แล้วครับ
ดีค่ะปัจจัย
ซอ นั่งตรงนี้นานมากเลยนะ
จ๋า
ใช่ไหม
มารีกินข้าวโอซี
ใช่ไหมเราก็จะฟังเพลงพอดีเพลินใช่ปะ
ใช
โดนจีบด้วย
่ <laughs> นานๆจะมีคนกล้าจีบ
มีคนจีบ
โอเคครับซอฟเโทรมาครับ
ครับ
อ่ะ มีคนจีบพี่มารีชื่อว่าชาลี
อ๋อ
เอา พี่มารีไม่ได้เป็นคนคุยของคุณอาหนูเหรอ
เปล่าค่ะไม่ได้เป็น
โอ้ พี่โทนี่
ก็เหมือนคล้ายๆ
ก็เหมือนอะไรคะขอโทษค่ะ
เป็นคนคุยเก่าแบบว่า เออเขาเรียกว่าทานไฟเก่าปะ ใช่ใช่
อ๋อคนเคยคุย
ใช่แต่เอเจนต์เขาใจแข็งนะปากแข็งนะ
อาหนูเหมือนป๊าป๊าหนูเลยค่ะ ปากแข็ง
ก็พี่น้องกันไง เหมือนกันเด้
ปากไม่ตรงกับใจใช่
ใช่
จริงๆป๊าป๊าหนูคิดถึงคุณอามากเลยนะคะ ตอนที่คุณอา กำลังจะบินมาเนี่ย ป๊าป๊าหนูเสียงเหมือนเขาร้องไห้เลยค่ะ เปล่าก็เปล่าเปล่าไม่เป็นไรหรอกไอ้น้องเชียร์น่ะนะเดี๋ยวมันก็กลับมา
อืม
ดูเขารักกันดีนะคะ
ใช่ค่ะรักกันดีค่ะ
แต่แค่พูดแปลกๆเนาะไอ้น้องเชียร์
ก็นั่นแหละแต่เขารักผู้ชายไง
อ๋อ พี่โทนี่ชอบฟังเพลงอะไรที่สุดคะมีเพลงโปรดไหม
เพลงโปรดเหรอ
อืม
อืม
เป็นที่แบบว่าชอบฟัง
ก็เป็นเพลงจอร์จซาร่ามั้ง
อืม
ถ้าเป็นตอนนี้นะ
ถ้าเป็นตอนนี้
ใช่เพลงโปรดมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ มันไม่ได้ฟังได้ตลอดตลอด มาสักวันมันก็ต้องเบื่อ
แล้วถ้า แล้วถ้าเพลงที่แบบว่าถึงแม้จะเก่าอย่างแต่เราก็ชอบมีไหมคะ อันนี้ทำอะไรนะอ๋อหน้ากาก
อืม ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ นี่
ซื้อทำ quest น่ะ
อ๋อ โอเค
โอ้ย
พี่โทนี่เคยทำโอ้โอ ขอโทษค่ะ
โทษทีครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ว่าไงนะ
พี่โทนี่ชอบเพลงจอร์ซาร่าแปลว่าพี่โทนี่เคยทำ คลิป ติ๊กต็อก ใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ได้ทำแต่พี่พี่ชอบฟังเพลงเนื้อหามันดี
โอ้
ใช่ส่วนใหญ่พี่ชอบฟังเพลงเศร้าอ่ะเนื้อหาเพลงมันดี
โอ้
ใช่ เพราะเนื้อหาเพลงเศร้าแต่เพลงมันดีทั้งนั้นเอง
พี่เคยฟังเพลงคำถามไหม คำถามของปั้นหยาดปั้นอะไรนั่นอะ ใครฟังเปล่า
ไม่เคยฟังเลยอ่ะ
เราลองฟังดูเพราะดีนะ
โอเค
แต่ก็ลืม
ไม่ลืม
เลขอะไรคะ
อ่า อ๋อเออพอดีผมต้องใช้เอาชื่อเขาด้วยเลยครับชื่อนามสกุลเพราะเวลาเช็คบัตรบนเกาะอะไรเงี้ย
สามสองศูนย์
โอเค
เอ้ยไปซื้อข้าวกันนะ
ได้ครับเอาเอามาได้เลยครับเรียกเรียกเรียกบัตรมา
How โอเค
ไปรับมาก็ได้ครับ ได้ครับไม่มีปัญหา
ให้ทำไมถึง อยากให้ฟังเพลงคำถามล่ะคะ เพราะมันเพราะเหรอ
มันเพราะใช่หนูชอบฟัง
มันติดหูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าบางคนก็คงไม่ชอบมั้งแต่ว่าหนูชอบ
ให้ดูลายสัก
บอกว่าบอกว่าเอวก็ได้บอกให้ดูร่องตูดโอ้โห
บอกว่า
อะไรคะ
ก็มันเป็นตรงร่องกางเกงอ่ะ
เอาสเต็กห้าจานครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามพันเจ็ดห้าสิบค่ะ
ไม่แล้วดำไหม
สเต็กสอง
กระเป๋าแปดสิบสี่ค่ะ
นี่ไงคูมามาแล้วนี่ ขนม
กระเป๋าอะไรคะ
สามสองศูนย์ครับ
เจ็ดหก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่น่าจะมีปาร์ตี้แบบว่าโอ๊ยขึ้นไม่ได้ น่าจะมีปาร์ตี้แบบว่า
แบบว่า
แบบว่าคนโสดอย่างเงี้ย เห็นเห็นหน้ากากแบบนี้แล้ว
อ๋อ เราตัวร้อยว่าสองเหรอ
หนูเคยไปครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าหลับค่ะดีเจไม่มาสักที <laughs> รอดีเจนานไปหน่อย
ซื้อของครับ
เธอว่าแล้วก็ว่าอีกอ่ะ มือขวาผมจับกีตาร์ดีด
ถ้าพี่ฟังเพลงจอซาร่าพี่ต้องทำคลิปค่ะ
ใช่เหรอฮะ
ใช่ คือว่า คือว่าหนู หนูเคยดูคลิป TikTok ค่ะ แบบว่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะ หนูดูคลิป TikTok มีคนส่งมาให้หนูดูค่ะ เป็นคลิปแบบว่าเพลงจอซาร่าเขาก็พูดว่าจะยืนต่อแถวนะคะแล้วเขาก็ทำท่าสวัสดีแบบสมมตินะ สวัสดีครับ โทนี่ครับ สวัสดีค่ะฟ้าใจค่ะ แล้วก็เป็น เป็นเพลงจอซาร่าแล้วก็รูปหน้า โอ ซี ค่ะ
อ๋อ
ใช่
เนอะ
พี่ต้องทำแล้ว แล้วหนูจะชวนคุณอาหนูมาทำด้วย ดีไหมดื้อโอ๊ย เอาน้องอยู่น้ำไม่ได้น้องลุงเนี่ยก็อยากทำ